วันนี้ผมจะพาทุกคนมาย้อนอดีต เอ๊ะ หรือจะไปอนาคตกันนะ เพราะที่นี่อ่ะเทคโนโลยีเขาอ่ะล้ำกันมากๆ ที่นี่อ่ะเขาบอกว่าเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ใช่ไหม เท่าที่ผมสัมผัสมานะ มันคือที่สุด มันคือที่สุดแห่งการเรียนรู้เลยแหละ ใช่แล้วฮะ เพราะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ Melbourne Museum พิพิธภัณฑ์อันดับหนึ่งของเมลเบิร์น คลิปเดียวจบกับ Oppafuyu ก่อนไปดูกด subscribe ก่อนนะ
บังคับนะบังคับอะหยอกหยอกหยอก
พิพิธภัณฑ์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นแรก ซึ่งวันที่ เก้า มีนาคมคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ และเปิดตัวครั้งแรกที่ถนนลาโทบ และปัจจุบันเนี่ยพิพิธภัณฑ์นี้มีชื่อว่า Melbourne Museum และวันนี้เราจะเข้าไปในนั้นกัน
โอเคนะฮะ แล้วตอนนี้นะเราก็ได้อยู่ที่ Melbourne Museum นะฮะ เป็น museum ที่น่าจะใหญ่ที่สุดของเมลเบิร์นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน คือมันเป็นเรื่องเป็นราวมากๆที่เนี่ย คือมันเหมือนห้างเลย คือมีที่จอดรถทุกอย่างคือแบบ ไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเรามาจองตั๋วก่อนนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว คือจริงๆแล้วมันมีไททานิกด้วย แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเรา book ไม่ทันนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนเราจะเข้าไปลึกมากกว่านี้นะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน เพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่เช้ามาคือยังไม่ได้กินอะไรเลย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอาหารเนี่ยมันจะเป็นแบบสไตล์ไหน อาหารทั่วไปหรือว่ารูปเค้กอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นไดโนเสาร์อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ถึงแล้ว Museum Market Cafe ฮะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรให้เราสามารถกินประทังชีวิตได้บ้าง ซึ่งผมก็นะก็ได้อันนี้มานะ เพราะว่ามันแปลกๆดี เนี่ยมันน่าจะเป็นอาหารของเด็กแซนด์วิชให้เรามาทำเอง ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยเราได้อันนี้มา เพราะว่ามันเป็นของ Melbourne Museum เลย โอเคฮะ ซึ่งตอนนี้อาหารของเราก็มาเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยแปลกสุด เดี๋ยวเราจะมาลองชิม ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน มามามา unbox กัน มีอะไรบ้าง แอปเปิลแซนด์วิช อ๋อ ขนม โอ้ นึกว่าไดโนเสาร์อะไร แล้วก็มีนี่ อันนี้ของแปลก เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แล้วก็มี fish and chips แล้วก็ซูชิ แล้วก็แซนด์วิช เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อน และนี่นะก็คือสิ่งประหลาดที่เราเจออย่างแรก นี่คือซอสมะเขือเทศ เราสามโอ้ย ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว เอาใหม่ หน้าหมี ขอโทษ
มาโซนต่อไป
และข้างหลังผมนี่นะฮะก็คือไดโนเสาร์คอยาวโคตรใหญ่ ตัวใหญ่มากตอนนี้
มาดูอะไรนะ ฮะ ดูไดโนเสาร์อาเสาหรือเศร้านะ ไดโนเสาร์เศร้าแท้มุกไรของมึงอะอะไรของ
พอเราเดินมาใช่ไหมฮะ
มึง
มันก็เป็นเหมือนลูกเล่น ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับ คือเหมือนกับเป็นดิน แล้วก็มีฟอสซิลอยู่ด้านใน เหมือนกับขุดให้ดูแบบจริงๆ ซึ่งมันจะเป็นพื้นมาให้ดูเป็นลูกเล่นในการเดิน ออกแบบดีมาก นี่มันตัวเฮียปะเนี่ย ตัวเฮีย มันคือตัวเฮีย ตัวนี่ ทัวเฮีย ทัวเฮียพอเดินมาเรื่อยๆนะฮะ มันก็เหมือนจะเข้ามาในถ้ำเว้ย แล้วก็เป็นพวกแอนิเมชันให้เราดูว่ามันอยู่กันยังไง อันนี้คือน่าจะเป็นสัตว์ใต้น้ำแล้วก็สัตว์ด้านบกคือเขาแยกกันเลย อันนี้ก็คือเดินตรงมาเรื่อยๆ เฮ้ย ทีเล็กนั่นนายเหรอ
เห็นได้ไงวะ อุตส่าห์เดินเอฟเอฟ
โห เฮ้ยมันเหมือนฝนตกจริงเลยนะนี่ อันนี้คือพื้น เจออีกแล้วครับ โครงกระดูก เฮ้ย เจ๋งว่ะ
และไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่าฮอริดัส และนี่คือข้อมูลกระดูกของมันที่นักวิทยาศาสตร์ได้ระบุเอาไว้หน้ามันจะดุ
ถึง
แต่บอกเลยว่าหัวใจมันบ้องแบ๊ว เพราะมันเป็นสัตว์กินหญ้า เอ้ย คนละหญ้า คนละหญ้า เขาว่ากันว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองแห่งความรู้เนี่ย ทุกคนว่าจริงไหม แต่สำหรับผมอะมันจริงแท้แน่นอนเลยแหละ
ด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ครับ อันนี้สมองของมันหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละ นี่แหละสมองของมัน ทางนี้เป็นสื่อการเรียนรู้ของเรา เชิญรับชมได้อย่างจำใจสบายจุกรู
ฮะ อะไรจุกกู้จุกกู้วะ
โซนต่อไปใครกินข้าวอยู่ขออภัย เพราะโซนเนี้ย
เอียน่าขยะแขยง
ฮะ เราหน้าขยะแขยงเนี่ยนะขยะแขยงกันตรงไหน
แล้วหน้า
ใช่ใช่เพื่อน
เนี่ย
โอ้ย โอ้ยมันมีชีวิตปะ
มีที่ไหนล่ะ
เฮีย
มันซ่อนอยู่ตรงหน้าต่าง เออ
โอ้เสียงอะไรขนลุกเลยไปเถอะเคยสงสัยไหมฮะว่าทำไมแมลงวันถึงตาเร็วตาไวตาสกายปงปงนี่ นี่คือสิ่งที่เห็น นี่คือเขาแบบจับจับได้หมดเห็นหมด เพื่อ อ๋อ
ตัวจริงเขาเอามาสตาร์ฟให้ดูไงดกแต่ละพันแต่ละตัวที่เขาจับได้
แล้วอันนี้ก็เป็นสตาฟ เอามาเอาตะปูมาปักเอาไว้เป็นสตาฟให้ทุกคนได้ดู โหมีมดทุกชนิดเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยนี่มันแมลงสีทอง ใครจับได้รวยเลย ช่วงนี้ทองขึ้นโหนี่ระดับ rare item มาเนี่ย โอเคนะฮะ ใน ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อฮะว่าจะมีอะไรบ้างข้างบนให้เราให้ดู พอขึ้นมาด้านบนนะฮะเขาก็จะมีเหมือนกับแร่อัญมณีแล้วก็อะไรเนี่ยดินจาเต่า เอ้ยเขาทำจากอะไรอะ ปลาเหรอเฮ้ยปลาใช่ใช่ปลา นี่อันนี้มีนก อันนี้ก็ปิรันย่าเหรอไม่รู้เหมือนกัน มีเอเลี่ยนไม่ใช่อันนี้ปลาหมึกแล้วก็มี หอย อุ้ยสงสัย สงสัยเจ้าผู้จัดการ museum นี่เขาน่าจะชอบหอยนะการชอบหอยแล้วไม่ใช่เราก็มากันที่ forest อันนี้ก็จะเป็นป่าดงดิบเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ระดับ Jurassic World ชัดๆ oh my god
สูดหายใจลึกๆ นี่คือออกซิเจนที่ดีที่สุดก็คือมาจากธรรมชาตินั่นเอง
อ่ะพอเราจากหลังจากที่เราดูน้องฟอเรสสุดสวยงามไปเขาก็จะมีทางลงให้เรากลับไปที่เดิม เฮ้ย
ไม่ใช่ข้างในมีให้เราดูอีก
อ๋อมีให้เราดูอีก
อ่านี่ให้เราลงไปหนุนไหมหนุนหนุนหนุน
โอ้ยเหมือนลงไปใน
ลงไปสัมผัสข้างล่างเลยในป่าเลย
สัมผัสกับป่าเลย เฮ้ย เจ๋งว่ะมีนะเย็นกว่าแอร์อีกจริง มันร่มรื่นแล้วมันก็เย็นสบายสูดลมหายใจ ธรรมะธรรมโม มาเดินจงกรมได้ไม่ใช่ เราจะมาเป็นโจโฉหนึ่งวันนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง เฮ้ย เฮ้ย
ระวังระวังหนามตำ
ตรงนี้นะมีเบาะแสเกี่ยวกับโจไฉใจโฉนะฮะว่าเราจะสามารถส่องกล้องได้เพื่อดูสัตว์ได้ด้วย เป็นแมลงแมลงและแมลงไม้ ตั๊กแตนแปลงร่างใช่ไหมแมลงไม้ได้แยกน้ำเป็นสองฝั่งแล้วก็เดินทะลุน้ำมาอันนี้คือใต้น้ำนะคือเขาจะให้ดูพวกน้ำแล้วก็เป็นดินใต้น้ำเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูด้านใน เฮ้ยลงถ้ำตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในถ้ำเรียบร้อย เฮ้ย อควาเรียมใช่หรือเปล่า คือไม่ได้ตกแต่งตู้นะฮะอันนี้คือธรรมชาติที่เขาอยู่จริงๆเลยนะคือแบบอันนี้คือจริงๆเป็นน้ำตกธรรมชาติ มันกลิ่นหอมกว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้น้ำตกนี่ฮะออกมาแล้วเราเราได้บรรลุธรรมเรียบร้อยไม่ใช่ ออกมาแล้วว้าว เมื่อกี้นะฮะเราได้ขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วเราก็เดินออกมาแล้วเราก็ต้องกลับไปขึ้นบันไดเลื่อนใหม่ ที่นี่มันหลอกลวง ขึ้นมาด้วยเฮ้ย
เฮ้ยมันเต็มร้อยปะวะ
นี่ก็คือ Melbourne Story ก็คือเมื่อกี้เราได้เจอกับกังหันเป็นการ spoil ว่าเราจะได้มาอยู่ในฟาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในฟาร์มเรียบร้อย แล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ใน mini museum เรียบร้อย เป็นเหมือนเมืองเล็กๆนะฮะจิ๋วเสร็จก็มีบ้านจิ๋ว เอ้ยอันนี้อันนี้คือคฤหาสน์ใช่ไหมเนี่ย คฤหาสน์วัสดุบ้านนะฮะ อุ้ย โอ้น่ากลัว และด้านหลังผมนี่นะฮะก็คือประวัติของเมลเบิร์นว่าเมลเบิร์นเนี่ยกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงอันนี้เขาน่าจะบอกไว้หมดเลยจิงโจ้กับอีมูนี่มองมองไกลไปร้อยห้าสิบแปดเมตรเขาก็รู้ฮะว่าประวัติออสเตรเลีย
มาฮะเดี๋ยวผมมาเล่าประวัติย่อๆของออสเตรเลียให้ฟัง ออสเตรเลียเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งเป็นทางการเนี่ยคือรัฐออสเตรเลีย และนี่คือเพลงชาติ Advance Australia Fair และนี่คือธงชาติและตราแผ่นดินของออสเตรเลีย และเมืองหลวงของออสเตรเลียมีชื่อว่าแคนเบรา และเมืองที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียนั่นก็คือซิดนีย์และเมลเบิร์น และภาษาที่วัยรุ่นออสเตรเลียใช้นั่นก็คือ English
ตอนนี้นะฮะแล้วก็ได้ดูจบกันไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละแต่ว่าเราไม่ได้เจาะไปลึกมากจริงๆถ้าเจาะไปลึกเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเซตเวลามาแบบทั้งวันเลยนะเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยเขาแบบเรียนรู้อะเยอะมากๆมีแบบแต่ละจุดคือเยอะสุดๆไปเลยก็เดี๋ยวเราไปดูของฝากกันไปเจอกัน อุ้ย เราก็ได้ถึงกับ ที่ซื้อของฝากเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าฝากให้ตัวเองนะคะ ดีกว่าฝากให้คนอื่น นี่เต็มเลย โคตรใหญ่ โคตรเยอะ โคตรมาถึงมา นี่อะไรนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยฮะ เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหนต่อ